สวัสดีครับวันนี้เรามาทำการรีวิว ไม่ได้รีวิวหรอก ก็ คงเอามารีวิวสั้นๆ แล้วกันของลำโพงเกี่ยวกับ Marshall kilburn ครับ kilburn 2 ครับ เพิ่งได้มา จริงๆผมก็ได้มานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้แกะครับ กลัวมันจะเก่า ก็เลยไม่ได้แกะครับ ตอนนี้ก็เลยสั่งมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง นี่ครับก็เลยมี 2 ตัว ก็เลยจะมาลองแกะดูสักตัวหนึ่งก่อน จะให้ดูกันครับว่าของแท้กับของปลอมต่างยังไง แต่ว่า ตอนนี้มันเริ่มมีของปลอมที่ทำมันเนียนเนียนเนียนมากเลย จนหลายๆคนแม่ง โดนกันไปเยอะแล้วครับอันตอนแรกสังเกตง่ายๆครับดูที่กล่องก่อน ปกติเราซื้อ Marshall มา kilburn 2มันกล่องมันจะให้มาสภาพเป็นแบบนี้ครับ มันจะมีของปลอมอันแรกครับ รุ่นก่อนก่อนของปลอมอันแรกจะไม่มีเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ นี่ครับเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ จะไม่มี และก็ serial number ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า ของปลอมจะเป็น serial อะไร แล้วก็ serial number ตัวเนี้ย มันจะเหมือนกันหมดเลย มันจะเลขเดียวกันหมด ตรงนี้จะเป็น serial number นะ คือแต่ละกล่องนะถ้าของแท้ มันจะต้องไม่เหมือนกันครับ เช่น 2 กล่องนี้ serial คนละตัวกันนะครับ serial number ตรงเนี้ย คนละตัวกัน อันนี้ก็คนละตัวเหมือนกันนี่ ตัวนี้ก็คนละตัวเหมือนกันเนี่ย ถ้าเป็นของแท้นะ มันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามัน run serial number และอีกตัวหนึ่งครับจุดสังเกตครับ สติกเกอร์ที่แปะกับกล่องมา ถ้าของแท้จะเป็นสีเขียวลบไอตัวลูกโลกเนี่ยที่เป็นเนี่ย ของปลอมตอนนี้มันทำมาเป็นสีฟ้าครับ ถ้าใครเจอสีฟ้าก็คืนเงินได้เลย แต่ตัวนี้เป็นสีเขียว ก็เลยเป็นของแท้ อันนี้ผมได้มาไม่แพงนะ มันจะเป็นเครื่องนอก เครื่องนอกผมได้มาเครื่องหนึ่ง เอาจริงๆเลย เครื่องนู้นน่ะ ผมมาได้มา7,800นู่น ส่วนเครื่องนี้ผมได้มา8,500ผมว่าจะปล่อยออกตัวหนึ่ง ว่าจะปล่อยออกสักตัวหนึ่งเนี่ย เพราะว่าไม่มีตังค์จะแดกแล้วครับ จะแดกแก่แล้วครับ นี่ครับ แต่ว่าผมซื้อหน้าสีขาวมานะ ผมชอบสีขาวมากกว่า นี่ที่จริงผมก็มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวหยิบมาให้ดู มันไม่ใช่อีกตัวหนึ่งหรอก รุ่นนี้ อีกตัวหนึ่งคือรุ่นนี้ ผมชอบสีขาวไง ผมก็เลยซื้อแต่สีขาวมา ชอบหน้าขาว หน้าทองผมดูมันออกปลอมๆไงก็ไม่รู้ <laughs> แล้วแต่คนชอบแล้วกัน แต่ผมชอบหน้าขาวมันดูคลาสสิกดี นี่ครับ ตัวนี้ก็ อันนี้ของแท้นะครับ สีขาว เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน โดยผมจะแกะตูดแล้วกัน เพราะว่าจะทำให้ดู จะไม่แกะสติกเกอร์มัน นี่ผมแกะตูดมัน คือมันจะมี serial number ตรงนี้ด้วย นี่ มันต้องตรงกับกล่องนะ serial number เนี่ย ต้องตรงกันนะครับ serial number ที่กล่องนี่ กับตัวกล่องนี่ต้องตรงกัน มันถึงจะเป็นของแท้ อันนี้ตรงกันอยู่ เดี๋ยวเราก็มาแกะดูครับ ทำการแกะตูดแล้วกัน ก็อุปกรณ์ที่มันแถมมา ก็มีคู่มือ ครับ แล้วก็มีสาย มี นี่ด้วยซิลิก้าเจล คู่มือให้2เล่มเล่มเดียว แล้วก็สายชาร์จ นี่มันเป็นหัวแบบของไทยอะหลวมๆ จะบอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือเครื่องนอกนะครับตัวนี้ ผมได้มาตั้งแต่มกราแล้วนี่จนเดือน4แล้ว โอเคเอาไม่สนใจเรามาดูตัวงานกันดีกว่า อ๋อคู่มือมี2เล่มครับมีตรงนี้อีกเล่มหนึ่ง มีนี่อีกเล่มหนึ่ง โอเคเรามาดูตัวงานครับตัวงานทำมาเนียนมากครับ กลัวว่าจะได้ของปลอมก็เลยเอามาแกะดูกันก่อน โอเค ตัวงานนี่ครับ นี่ จะแปะเทปมา1อันตรงนี้ เทปใสครับเทปใสจะเป็นอย่างนี้นะ เราแกะดีๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้องแพ็คคืนให้มันดูใหม่ เหมือนเดิมแค่เอามาลองกันก่อน นี่ครับมีเทปใสตรงนี้1อัน แล้วมันจะแพ็คมาอย่างนี้ โอเค แพ็คมาประมาณนี้ครับผม อันนี้ครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งง่ายมากเลยจุดนี้ ของปลอมยังทำไม่ได้ครับ นั่นก็คือช่องเสียบ AUX ครับ นี่เดี๋ยวผมได้เอามาดูงานเดี๋ยวนี้งานของปลอมของแท้มันทำกันเนียนมากเลย นี่ ของแท้หน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วก็ลายหนังมันจะออกเป็นแนวห่างๆหน่อย นี่ครับจุดสังเกตของปลอมของแท้จะมีจุดนี้ จุดตรงขอบนี่ครับ ขอบของปลอมมันก็เริ่มทำมามนๆอย่างนี้แล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่มนขนาดนี้ครับของแท้จะเหมือนว่ามนมากกว่า นี่ แล้วก็ไฟวิ่งตอนนี้ผมบอกให้ว่าของปลอมมันทำไฟวิ่งแบบนี้ได้แล้วนะ เนี่ยเปิดแล้วมันค่อยๆกระพริบขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ของปลอมมันทำได้แล้วนะ เนี่ย อ้าวไม่ติดเนี่ย ของปลอมมันทำไฟวิ่งเนียนๆได้แล้วครับแต่รู้สึกว่าเขาบอกว่าล็อตใหม่อ่ะ ผมไม่ชัวร์นะล็อตใหม่เขาบอกว่าเวลาชาร์จน่ะ ไฟมันจะวิ่งไม่ถึงสุดข้างบนนะ มันจะวิ่งแค่มีระดับไฟเท่านั้นอันนี้ไม่ชัวร์นะครับผมอ่านเจอมา ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ให้สังเกตของแท้กับของปลอมครับ สังเกตตรงนี้ง่ายสุดแล้วครับ AUX ตรงช่องนี้ครับ AUX ถ้าของแท้ต้องอยู่ด้านนี้เท่านั้น เป็นล็อตใหม่ไม่ใช่เท่านั้นดิถ้าตัว kilburn มันจะมี2รุ่นนะที่ผมตามข่าวมามันไม่ใช่2รุ่นหรอกถ้าเป็นล็อตเก่าอะ ล็อตเก่าจะเป็น AUX อยู่ฝั่งนี้นะถ้าล็อตเก่าอะ ซึ่งตอนนี้มือหนึ่งไม่มีขายแล้วล็อตที่ AUX ฝั่งเนี้ย มันไม่มีขายแล้วนอกจากมือสองแต่ถ้าเป็นล็อตใหม่อะ AUX จะอยู่ฝั่งนี้หมดแหละ แล้วก็มันจะมี serial number ตรงนี้ ต้องตรงกับกล่องนะครับแล้วก็สังเกตของแท้กับของปลอมสังเกตง่ายๆเลย ของแท้มันจะเบอร์เบอร์ครับ serial number ตรงเนี้ยมันจะเบอร์เบอร์ เฮ้ยของแท้ <laughs> ของแท้มันต้องคมชัด ของแท้มันจะต้องคมชัดอย่างนี้ส่วนของปลอมมันจะเบอร์เบอร์ครับอันนี้คมชัด ส่วนอีกจุดหนึ่ง มันก็พอมองได้อยู่ตรงแถวๆนี้ครับ ตรงรอยโมนของมันตรงนี้มันจะมีเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นรอยโมนอะ คือรอยโมนก็คือมันพวกพลาสติกถ้ามันเป็นงานฉีดมานะ ของแท้มันจะทำไม่มีครีบเลยครับมันจะเนียนมากเลยตรงเนี้ย ช่องข้างในนี้นะข้างในเนี่ยมันจะเนียนมากเลย ส่วนของปลอมมันจะมีครีบแบบชัดเจนอยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันคร่าวๆสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ ว่าเสียงจะเป็นยังไง โอเคครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูครับแบตมันไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ก็พอฟังได้อยู่ เดี๋ยวลองเชื่อมต่อดูครับ รอแป๊บหนึ่ง ขอเวลาเชื่อมต่อกันก่อน เราเอามันหาบลูทูธกันก่อนครับบลูทูธผมเยอะมากเลย ลอง reset มันก่อน ถ้ามันไม่เจอ นี่ครับ kilburn 2 มาแล้ว เชื่อมต่อโอเคเดี๋ยวเราจะลองเพลงสักเพลงหนึ่งว่าเสียงมันจะประมาณไหนเนาะ ตอนนี้ผมลดเสียง ให้มันเบาสุดเบาไว้ก่อน แล้วก็ หาเพลงสักเพลงหนึ่ง พวก test sound test เบสแล้วกันนะ test เบส มันจะมีเพลงของ Alan Walker ที่ผมชอบอยู่เพลงหนึ่ง เดี๋ยวหาก่อนแป๊บหนึ่งครับ Alan Walker เบสมันดีอยู่ก็เลยพอจะเอามา test ได้ เอเลน ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าเอเลนหรืออลันหรืออะไรทักอย่าง เอาไม่มีว่ะเดี๋ยว หาก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันหาแป๊บ เจอแล้วครับเมื่อกี้พิมพ์ผิด เป็นเพลงนี้แล้วกันครับ ตอนนี้ผมเร่งตัว iPad ของผมไว้อยู่โดยประมาณหนึ่งนะเกือบสุดมาฟังเสียงกัน เป็นไงเสียง ใช้ได้เลย แหลมแหลมแหลมขึ้นมา แหลมไม่เยอะเท่าไหร่ งาน DIY ผมแหลมจัดจัดจัด ถ้างาน DIY ผมแหลมจัดชิบหาย Kilburn มันเหมือนเป็นเน้นแบบปาร์ตี้ครับแนวเบสเดี๋ยวลองฟังเพลงช่วงเบสมานะ เป็นไงเบสผมยังไม่ได้เร่งเลยนะเบสศูนย์เลยนะแต่แหลมผมเร่งไว้สุดเลย เดี๋ยวรอเสียง รอเบสมา ตะแกรงมันต้องเนียนๆอย่างนี้นะครับของแท้ นี่ครับเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ไม่ได้ลั่นเท่าไหร่นะครับตามขนาดตู้ของมัน ผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ดังเท่าไหร่นะเพราะว่าตู้มันนิดเดียวไง งาน DIY ผม ถ้าเล่นเสียงดังๆก็มีเยอะแยะครับที่ดังมาก นี่ครับประมาณนี้ครับผม พอแล้วเดี๋ยวลองเพลงขวัญใจคนขายแรงหน่อยผมว่าพวกคุณยังไม่เคยฟังขวัญใจคนขายแรงกับ kilburn แน่เลย ขวัญใจคนขายแรง โอเคเดี๋ยวลองเพลงขวัญใจคนขายแรงอีกสักรอบหนึ่ง ผมว่ามันก็ไม่ได้ดังมากมายอะไรนะแต่มันสวยไง
ใจ พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป
นี่ครับ โอเคไหม
สองเราต่างเป็นแรงใจความหวังแม้ไกลสู้ทน
เสียงก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนี่ย
แรงงานจนของคนก่อสร้างจับมือน้องเดินเคียงข้าง บนทางรักอันมืดมน น้อยวาสนาชินชารุคาของคน บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทนขอหน้ามนทนให้แรงใจ
โอเคครับผม แค่นี้แหละ เท่าที่ผมฟังดูก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเท่าไหร่หรอกนะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะเอามาลองเทียบเสียงก็ยังไงอยู่กับงาน DIY ของผม แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้แหละเป็นการแกะกล่องให้ดูกันคร่าวๆก่อนผมได้มา2ตัวตอนนี้ ถ้าเสียงขนาดนี้สงสัยจะปล่อยแดกแล้วมั้ง <laughs> แพงเกิน โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับผม มีอะไรสนใจก็สอบถามมาได้ครับตัวนี้ผมได้มาไม่แพงหรอกครับแต่ว่าคุณต้องซื้อช่วงโปรนะช่วงโปรของ Lazada เช่นวันที่5เดือน5 6เดือน6 7เดือน7อะไรอย่างเงี้ยมันจะลดราคาให้เยอะมากเลยผมได้คูปองลดทีเนี่ยเกือบ 2,000 เลยนะ ตัวเนี้ย โอเคครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ